สวัสดีครับวันนี้ก็ มาส่งงานประดู่ทั้งลำ เหมือนเดิมครับวันนี้ส่งสองลำครับ ตัวแรกเป็นมือสอด ไม้ประดู่ทั้งลำครับ มือสอดตัวนี้จะเป็นสเต็ปชักเจ็ดสิบ ปีกห้าสิบห้านะครับ ซี เอ็น ซี หกศูนย์หกหนึ่งเหมือนเดิม แข็งๆครับ รูเฉียง ทิ้งปลาย ห้าสิบครับกระบอกนี้ อีกกระบอกก็เป็น กำคอครับ รองแก้มก็จะประมาณนี้ลายนี้ลูกค้าสั่งให้ทำแบบนี้นะครับ เซฟข้าง ท้ายประดู่รางประดู่ กำคอจะเป็นปีก ซี เอ็น ซี ห้าสิบเซน รูเฉียงเหมือนกันครับทรงเดียวกัน ทิ้งปลายสี่สิบห้าครับกระบอกนี้ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับงานของผม เป็นเลงรางนะครับ ราคาก็เริ่มที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ แล้วแต่ทรงครับถ้าเป็นกับคอร่องนิ้วก็จะเพิ่มมา กับคอร่องนิ้วเพิ่มแล้วก็มือสอดก็เพิ่มขึ้นมาอีก ยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามคุยกันได้ครับ จะทิ้งเพจไว้ที่ใต้คลิป ให้นะครับทักแชทเพจเข้ามา สอบถามกันได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับฝากติดตามด้วยครับ